สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะเทยกะทะหมูกระทะค่ะนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูร้านก่อนคือร้านหมูกระทะของเพื่อนสาวดิฉันเองผู้ซึ่งกินหมูกระทะแล้วเมาแล้วก็เอาหมาที่อยู่ข้างถนนนี้กลับบ้านมาด้วยตอนที่เมาหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเป็นไวรัลแล้วก็เป็นกระแสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็เลยเกิดมาเป็นเทยกะทะของร้านหมูกระทะร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเข้ามาถึงพวกคุณผู้ชมจะได้เห็นกับแบบโอ้ยพระพิฆเนศพระพิฆเนศนะตรงนี้นะองค์ใหญ่โตมโหฬารให้ไหว้ขอพรกันก่อนเลยนะฮะเธอรู้ไหมว่านางอ่ะใช้งบในการจัดสวนตรงนี้ล้านกว่าบาทมึงว่ามันบ้าไหมล่ะอีดอกป่าดงพงไพเวอร์แต่ใครจะรู้ว่าร้านนางอยู่ใจกลางรัชดาเลยคือเลิศมากดูบรรยากาศในร้านต่อเดี๋ยวปล่อยให้นางไลฟ์ไปก่อนยังไม่ทักทายนางเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทักทายเป๊ปซี่กับหมูกระทะก่อนโอเคทักมาแม่ทักมาเลยเป๊ปซี่อันนี้คือเป๊ปซี่ของเรานั่นเองนะคะเป๊ปซี่ยิ้มก่อนเป๊ปซี่ยิ้มก่อน เป๊ปซี่ยิ้มก่อนอาหารนี่คือเป๊ปซี่นะคะส่วนหมูกระทะก็กำลังง่วนอยู่กับการที่ แขกเนี่ยเอาขนมของสุนัขพกติดมาด้วย นี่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  นี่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 มาก่อนมือก่อนโอเค บรรยากาศในร้านค่ะคุณผู้ชมนี่คือเจ้าของร้านนะอีบูมเป็นลูกจ้างนะ นี่คือเจ้าของร้านตัวจริงอร่อยไหม อร่อยไหม โอ้โหเก่งจังเลย เธอแล้วรู้ป่ะร้านเนี้ยเก๋ตรงไหนรู้ไหมลูกค้าเพื่อนเจ้าของร้านนั่งข้างนอกมัน outdoor ไงแต่ indoor แบบที่มีแอร์ฉ่ำๆเอาไว้ให้หมาอยู่ค่ะเอาอะไรซี่เอาอะไรซี่แม่ให้ซี่หนึ่งชิ้นนะ แม่ให้ซี่หนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นเก่งมาก พี่ชาดำก็คือไม่ออกกล้องแล้ว
เอาเลยค่ะ
มาค่ะนี่คือพี่ชาดำ
ภารกิจ
ลูกค้าที่มาที่นี่โดยส่วนใหญ่ก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าร้านนี้ก็คือสามารถพาแบบสุนัขเข้ามาได้ <laughs> แล้วทุกคนก็คือจะเป็นแบบว่าหมูกระทะเป๊ปซี่ทุกคนจะรู้จักน้องๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขอบคุณนะคะ นี่คือพี่เขาพกมาเขารู้ว่ามาที่นี่ก็ต้องเจอน้องๆอันนี้คือรู้จักน้องๆทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะก่อนมา
แล้วค่ะนี่ของน้อง มารอบนี้รอบที่สอง
ใช่ไหมคะมา enjoy เนาะ
ใช่มันเป็นร้านหมูกระทะที่ เราชอบมาอยู่แล้วด้วยแล้วก็
ค่ะ
คือได้เล่นอ่ะเพราะเจ้าของร้านพี่บูมเขาไม่ห่วงไงเขาพาออกมา
ใช่ แล้วน้องๆเชื่องทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่นางเปิดร้านมาคนเยอะทุกวันคนเยอะในที่นี้คือแบบสมมติว่าเพื่อนมาเพื่อนต้องมาช่วยเสิร์ฟอะก่อนกินนะอันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมพอเข้ามาในร้านปุ๊บว่าก็จะมีก็คือเป็นโซน outdoor หมดเลยเป็นร้านหมูกระทะเป็นโซน outdoor หมดเลยแล้วก็คนที่มาก็จะได้เจอกับอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะมากมายเพราะว่าร้านเนี้ยอีบูมก็คือเพื่อนเยอะเพื่อนที่เป็นอินฟลูก็เยอะแล้วก็ทุกคนก็คือจะมากินที่นี่เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีความโหวกเวกโวยวายเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกตินะฮะก่อนที่เราจะออกไปกินหมูกระทะเนี่ยเราก็มีตัวช่วยนะสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักนะฮะนี่ก็คือกาแฟของดิฉันเองค่ะ ปรบมือปรบมือ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ Cherish นะคะเป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะทุกคนค่ะซึ่งเป็น product ตัวใหม่ล่าสุดที่ขายดีมากและกระแสตอบรับคือดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักแล้วก็เป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วตัวนี้คือดีเวอร์ปังเวอร์เลิศเวอร์
กูอยากรู้จังเลยว่าจริงๆอ่ะมึงมาแดกหมูกระทะกูบ่อยมากแต่ทีเนี้ยทำไมมึงไม่อ้วน
ว่า เราตื่นมาตอนเช้าเรากินกาแฟทุกวัน
ถูก
แล้วในกาแฟมันมีส่วนผสมอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น
ถูกมีทั้งคาเฟอีนมีทั้งอะไรที่พูดตรงๆนะถ้าใครติดกาแฟส่วนใหญ่จะเป็น
ถูกต้อง
feel ที่แบบว่า
มึงสำคัญกว่านั้น
สุขภาพไม่ค่อยดี
น้ำตาล
น้ำตาลเยอะ
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในแต่ละซองอะตาลมันเยอะขนาดไหน
เออ
กูก็เลยทำยังไงก็ได้เอาจากตัวเองอีกแล้วอยากกินกาแฟทุกวันแต่ไม่อ้วน
เออ เออ เออ
อยากกินหมูกระทะเยอะๆแต่ไม่อ้วน
อ่า
ทำไงอะ
เออ
คนไทยมันคู่กับบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีตัวช่วย
อ่า เออ
ก็เลยเป็นกาแฟตัวนี้ขึ้นมาก็คือ Cherish Coffee นั่นเองค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่บอกว่าร้อนอีเหี้ย
<laughs> กล้าการันตีเลยว่าเป็นกาแฟที่อร่อยแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นส่วนของดิฉันก่อนที่จะมาทำ
เออ
Cherish Coffee คือกาแฟลดน้ำหนักตัวนี้เขาทำแบรนด์กาแฟมานานมากแล้วเริ่มต้นของกาแฟเขาทะลุเลย
ไม่แล้วมึงไปดึงเขามาเขามาหุ้นกับมึงได้ยังไง
กูน้ำมันพรายป้ายแขน
จริงเหรอ
แต่ในขณะเดียวกันกูเอามันหมูสามชั้นจากร้านมึงไปป้ายด้วยเขาเลยติดเพราะน้ำจิ้มร้านมึงอร่อย
โอ้ ได้ว่ะ
ที่กินแล้วไม่อ้วนเพราะอะไรมึงดูเนี่ยอ่านให้ฟังเลยกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมคอลลาเจน
อ้วน อันเนี้ยมันว้าวตรงที่มันผสมคอลลาเจนนี่แหละเพราะว่าคอลลาเจนนะคะคือต้องบอกก่อนว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆเนี่ยมึงมันเหมาะกับหลายๆคนนะ
คนที่ดูแลเรื่องผิวเอยกระดูกเอยอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ดูแลเรื่องผิวเอยและ
ของเราพร้อมกับกุ้งเผาอีก1 กิโลกรัม จริงๆนะฮะเป็นกุ้งแม่น้ำแบบสดๆนี่จะบอกว่า
แล้วใครที่ชอบกินมันกุ้งอ่ะ
คือตอบโจทย์คือจะบอกว่าตอนที่เราไปสั่งของกุ้งเผาอะ กุ้งยังเป็นอยู่เลยเธอ ยังอีดอกทำหน้าฟินมากงงไปเลยนี่ อร่อย
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
ไหน นี่คุณผู้ชมดูดิหมูกำลังจะสุกน้ำจิ้มนางจะมี2สูตรทุกคนคือน้ำจิ้มแบบนี้เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เป็นรสชาติของกระเทย บอกได้เลยว่า อร่อยแน่นอนเพราะรสชาติของกระเทยยังไงก็อร่อย แล้วเอาก่อนน้ำจิ้มนี้ก่อนเนาะ น้ำจิ้มสีแดงก่อนเนาะ จิ้มแดงคือเลิศสำหรับใครชอบกินน้ำจิ้มแบบคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้มีความหวานฉ่ำๆแล้วก็ เค็มๆกลมกล่อมอันนี้คือตอบโจทย์แต่ถ้าตักขึ้นมาให้เห็นพริกแบบเน้นๆกับกระเทียมอย่างนี้ แล้วเราก็ เธอดูหมูสามชั้นตรงนี้เธอดูตรงนี้ โอ้ยน่ากินไหมในกล้องอ่ะเพราะว่ามันน่ากินมากๆเลยอ่ะเพื่อนมาฝากร้านก่อน
ร้านเปิดนะคะบ่าย 3 โมงค่ะนะคะถึง3
ถึง
ทุ่มแต่ว่า2 ทุ่มกูก็ไม่รับลูกค้าละนะคะเพราะว่าของหมดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตลอดเลย
เพราะว่า ล่าสุดอ่ะมีวันหนึ่งเพื่อนก็คือแทบจะต้องไปแคชเชียร์เอง ไปช่วยยืนบอกว่าโต๊ะนี้เท่านี้โต๊ะเท่านี้คิดเงินเพราะฉะนั้นก็คือรู้เลยว่าวันวันหนึ่งมันแทบไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าบูมใช้ของดี
เออ
ทุกอย่างเลยหมูก็สด โดยเฉพาะกุ้งอ่ะที่อยู่ในเซ็ตอ่ะคือสดมากงงกุ้งแม่น้ำก็เป็นยังว่ายน้ำได้อยู่แล้วเอามาเผาเลย
เออ เออ
คือใช้ของสดมากแล้วใช้ของต้นทุนสูง
ใช่ไง
มือขนาดผักอ่ะจะบอกว่าเดินเข้าไปดูในครัวอีบูมได้เลยผักคือพรีเมียมหมดเลยอ่ะ
ก็ใช้ของดีหมดไงเหมือนขายเอาหน้าเหมือนกาแฟ Cherish ไงขายเอาหน้าแต่อย่างที่บอกแหละว่าถ้าสมมติถ้าเราตั้งใจทำแล้วทุกอย่างออกมาดีอ่ะ
มัน happy
มันคือกำลังใจของเรามันอยู่ตรงนั้นแหละก็แบบมากินปุ๊บแบบเหมือนมาซ้ำมากินแล้วมากินอีกอย่างเงี้ย
นั่นแหละคุณผู้ชมฝากเรื่องการสำหรับร้านบูมเนาะใครที่อยากเจอน้องๆเนี่ยน้องหมูกระทะน้องเป๊ปซี่ชาดำชาไทยของขวัญ มาได้เลยเขาอยู่ที่ร้านตลอดทุกวันบูมเองก็อยู่ที่ร้านตลอดทุกวัน
เอ็มก็เจมก็จะมาที่ร้านทุกวัน
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปกินก่อนชดา36ค่ะหน้าหมู่บ้านกลางเมืองนะคะชื่อว่าร้านเทยกระทะหมูกระทะหมูกระทะเทยกระทะเอาหมูกระทะ
เอาหมูกระทุปุ๊ปะ
ปะเอาปะปุปะละปุปะปะปุอะไรค่ะคุณผู้ชมฝากด้วยกันนะฮะร้านเพื่อนดิฉันเองแล้วก็ฝากเพื่อนๆตุ๊ดด้วยในทุกช่องทาง Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญคือมาดูคลิปกันเยอะๆนะจะได้มีกำลังใจในการถ่ายไป